แปลงผักสวนครัวนะของที่แคมป์ใกล้ๆแคมป์เพื่อนนะเพื่อนพักมาเที่ยวด้วยกันมากินนั่งกินไส้กรอกย่างกับแกล้มอะไรด้วยกันนี่แหละนะนี่ก็จะเป็นบวบนะบวบหอม จะเป็นแบบนี้บวบหอมไทยเราเนี่ยแหละนะ อันนี้มันแก่แล้วนะมันจะมีพวกใยเส้นอะไรข้างในเนี่ยก็เลยไม่ได้กินไม่ได้กินตั้งแต่รอบแรกมันก็มีไอ้รุ่นอ่อนๆอยู่ก็พอได้กินอยู่อันนี้น่าจะเอาเมล็ดไว้ปลูกรุ่นต่อไป แล้วต่อมาก็จะเป็นมะเขือ นี่ก็เก็บไปแล้วล่ะ เก็บไปแล้วก็ได้กินลูกกิน ผลผลิตของเขาแล้วนะมะเขือมีทั้งมะเขือไข่เต่ามะเขือเปราะอันนี้ก็จะเป็นมะเขือดำ ตัวนี้มะเขือดำ นะ นี่จะเป็นถั่วฝักยาว นะ ถั่วฝักยาวเขาก็มาปลูกไว้ นี่ก็จะเป็นใบกะเพรา นะ ใบกะเพราก็นี่เป็นโหระพา นี่เป็นโหระพานะโหระพาไทยเราเนี่ยแหละนะเนี่ย นี่ก็เป็นโหระพาไทยเรา นะ นั่นก็จะเป็นมะเขือปะปนกันไปนะผักสวนครัว ก็จะมีมีพริก ผักสวนครัวไทยในอิสราเอลนะแล้วก็มีมะระนะ มะระเขาก็ได้กินหลายลูกกันแหละ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น มันแก่แล้วก็เอาไปเป็นเมล็ดพันธุ์ มีข้าวมันเจียวด้วยครับมันเจียวมันเทศ แล้วก็มีเนี่ยไอ้แมงลัก แมงลักอันนี้ก็พวกไอ้อีตูลาวนะ ไปกินขนมจีนก็ได้กินกับทำแกงอ่อมก็ได้นะ แมงลัก นี่ ใบแมงลัก แล้วนี่ก็เป็นกะเพราเหมือนกันนะ กะเพราไว้ผัดกะเพราหมูกะเพราไก่ นี่ก็จะเป็นพริกนะออกลูกบ้างนะครับก็พอได้เก็บกิน กับไอ้ไส้กรอกแล้วก็ทำกับข้าวอยู่ มีตะไคร้นะพามาเซอร์เวย์พามาสำรวจเรื่องพืชผักสวนครัวตะไคร้ อันนี้ก็เป็นแถบของ แถวตะไคร้นะแล้วมาดูฝั่งนี้ ดูฝั่งนี้กัน อ๋อฝั่งนี้เขารดน้ำแล้ว นี่ก็จะเป็น เอ่อมะ มะเขือเหมือนกันแล้วก็ ไอ้กะเพรา นะกะเพราเหมือนกันก็มีมะเขือ แล้วก็จะมีบวบเหมือนกันนะบวบ มะเขือด้วยแปลงเดียวแปลงไอ้ที่สองเนี่ยแหละ นะ ก็จะมีบวบอันนี้ก็บวบกำลังแตกยอดเลยนะอันนู้นก็จะเป็นน่าจะเป็นแตงอะไรบ้างที่เขาลงใหม่ๆนะแปลงนู้นครึ่งเพิ่งจะพรวนทำใหม่ อืม นี่ก็มะเขือต้นหนึ่ง นี่ก็จะเป็นบวบนะ ก็ให้มันเกาะตามเครือตามลวดที่มัดไว้เนี่ยนะอันนี้เป็น คำพม่าเก่านะที่ว่าในจ้างเก่าเขาเคยปลูกพริกปลูกอะไรนะแต่ว่าที่พักที่พักคนไทยก็ก็อยู่ประมาณแบบนี้นะที่พักคนไทย อยู่แบบนี้แล้วก็ เอ่อก็จะปลูกสวนครัวอยู่นะครับปลูกสวนครัวอยู่ ลักษณะที่พักของคนไทยเรา ปลูกสวนครัว อันนี้ก็เป็น เหมือนเดิมนะครับพวกเอ่อกะเพราพวก เอ่อแมงต้นใบแมงลักกะเพราต่างๆนะ นี่มาดูบวบด้านหลังนี่ก็แปลงบวบด้านหลังอันอันที่ถ่ายช่วงแรกนั่นแหละ เลาะเลาะให้ดูนะครับเลาะชมแปลงผักนะ มันลูกใหญ่แล้วนี่ มันหน่วยใหญ่แล้วนะก็เลยบ่ได้กินเอาไว้เฮ็ดไอ้แนวฝอยขัดหม้อ นะ นี่ แปลงผักโดยรวม นะเกษตร แปลงผักโดยรวมนี่บ้านพัก บ้านพักเดี๋ยวจะถ่ายรูปมุมมุมกว้างให้ดูว่ามันเป็นลักษณะแบบไหนนะ นี่แหละครับแปลงผักสวนครัวแล้วก็บ้านพัก ของคนไทย คลิปนี้แล้วก็พา สำรวจดูเรื่อง แปลงผักสวนครัว ของไทยเรา นี่ก็เป็นเชือกเอาไว้มัด เฮ็ดห่านถั่วนะครับเฮ็ดห่านถั่วเฮ็ดห่านบักบวบจั่งซี้ล่ะ นี่นะ โอเคคลิปนี้ก็ถ่าย ให้ชมดูว่าแปลงผักสวนครัวไทยเป็นยังไงที่ ที่พักคนไทย ตรงนี้ที่พักเขาดีนะครับเขานอนห้องละคนเลย นะครับแล้วก็มีโซนรวมโซนรวมพวกทำกับข้าวโซนนอกชานรวมด้วยกัน ก็ถือว่าไม่แน่นนะครับถือว่าสะดวกสบายอยู่ตรงนี้ ครับคลิปนี้ก็จบเท่านี้แล้วครับ